สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ธนาธรขอบคุณกำลังใจล้นหลาม แท็กเซฟธนาธร ทะยานอันดับหนึ่ง ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรคอนาคตใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจ หลังจากแท็กเซฟธนาธรขึ้นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์และเจอกำลังใจอย่างล้นหลามในกิจกรรมมีตติ้ง จากกรณีโฆษกพรรคอนาคตใหม่ได้แถลงความคืบหน้าคดีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และกรรมการบริหารพรรค ถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.แจ้งความปอท.ในคดีพรบคอมพิวเตอร์ จากการวิพากษ์วิจารณ์คสช.ใน Facebook Live รายการคืนวันศุกร์ให้ประชาชน โดยขอให้สื่อมวลชนร่วมกันจับตาว่ากรรมการทั้งสามจะถูกฝากขังหรือไม่ งานนี้ทำให้ชาวโซเชียลจำนวนมากไม่พอใจออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ พร้อมทั้งให้กำลังใจผ่านทางแฮชแท็กเซฟธนาธร จนแท็กขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ไทยในทวิตเตอร์ ล่าสุดค่ะธนาธรได้โพสต์ทวิตเตอร์เปิดใจ หลังจากได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี ในการจัดกิจกรรมเซอร์ไพรส์มีตติ้งที่สยาม และได้รับกำลังใจจากแท็กเซฟธนาธรว่าตกใจและดีใจมากๆกับแฮชแท็กเซฟธนาธรที่ขึ้นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์และกำลังใจล้นหลามที่สยามวันนี้ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ